ลยุทธ์หุ้นนะคะประจำวันที่ 14 พฤษภาคม 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างซบเซาต่อเนื่องนะคะ ก็ รู้สึกว่านักลงทุนก็ยังคงจับตาดูเรื่องความคืบหน้าทางด้านการเมือง แล้วก็ประกอบกับวันอังคารเป็นวันหยุดนะคะ ก็มีบางส่วนขายลดความเสี่ยงไปนะคะทำให้ปิดลบไป 2.23 จุด ปิดที่ 1,375.14 นะคะ ก็ยังไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือ 1,380 ได้สำเร็จนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยคิดว่า ก็ยังมีประเด็นทางด้านการเมืองให้ติดตามความคืบหน้าต่อเนื่องนะคะสำหรับ การชุมนุมการประชุมหารือนอกรอบของกลุ่มวุฒิสภาเนี่ยก็ยังดูเหมือนว่าไร้ข้อสรุปอยู่นะคะ โดยข้อสรุปในเบื้องต้นคือจะมีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมา 3 ชุดนะคะ ในการประสานงานกับองค์กรอื่นพร้อมกับการสืบค้นหาข้อมูลรวมไปถึงเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะ คาดว่าน่าจะได้ความชัดเจนได้ภายใน 1-2 วันนะคะ อาจจะเป็นวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ ก็คงเป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยค่อนข้างให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นข้อเรียกร้องที่ค่อนข้าง เร่งด่วนจากทางกลุ่มกปปสนะคะ มีคำขู่ในเรื่องของการถ้าไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยทางกปปสจะดำเนินการในเรื่องของการจัดหาตัวนายกรัฐมนตรีเองนะคะ ก็ เป็นเรื่องของความเข้มข้นของการชุมนุมที่จะถูกยกระดับขึ้นนะคะ เป็นผลสืบเนื่องจาก เรื่องของการสืบหาตัวนายกรัฐมนตรีนะคะ ในส่วนของอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือการเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชนะคะ ก็ค่อนข้างมีความเห็นที่ชัดเจนว่าจะมีการคัดค้านเรื่องของนายกมาตรา 7 นะคะ ซึ่ง ก็มีการเตรียมความพร้อมในการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าผลออกมา ว่ามีการคัดเลือกหรือว่าสรรหาเพื่อนำทุนเกล้าสำหรับตัวนายกมาตรา 7 นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความ ชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้านะคะ ว่าไม่ว่าจะออกมาในทางใดก็ต้องมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวทางการเงินทางการเมืองที่ดูเข้มข้นมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมแล้วถือว่ายังไม่ได้ถูกคลี่คลายไปในทางที่เป็น positive ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าประเด็นทางด้านการเมืองยังคงเป็นปัจจัยกดดันครอบงำตลาดต่อไปนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะต้องมองหาเรื่องของกกต.กับรัฐบาลที่จะมีการหารือร่วมกันนะคะในประเด็นการเลือกตั้งนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการความเห็นที่ตรงกันในเบื้องต้นเรื่องของวันเลือกตั้งวันที่ 20 กรกฎาคม แต่การดำเนินการหรือว่าการปฏิบัติในระหว่างทางเนี่ยยังมีข้อปลีกย่อยที่ความเห็นไม่ตรงกันอยู่นะคะ มีการนัดหารือกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะ เพื่อหาข้อสรุปในการดำเนินการผลักดันเรื่องของการเลือกตั้งแล้วก็กำหนดวันที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็มองว่าแนวโน้มที่จะได้ข้อยุติก็อาจจะไม่ได้ดูง่ายดายมากนักนะคะ ท่ามกลางความคุกรุ่นทางด้านการเมืองที่มี กลุ่มคนสองฝ่ายที่ยังคงมีความเห็นที่ขัดแย้งนะคะ การเลือกตั้งก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นหนึ่งที่มีความเห็นที่ขัดแย้งค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นมองว่าข้อสรุปที่จะได้เป็นไปอย่างราบรื่นเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะ ประเด็นทางด้านการเมืองข้างหน้าถือว่ายังคงคลุมเครือนะคะ อีกประเด็นหนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือการรอฟังคำสั่งศาลนะคะ ในเรื่องของการขอหมายจับแกนนำกลุ่มกปปสจำนวน 43 คนนะคะ ประเด็นนี้ก็คิดว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งชนวนเหตุที่ทำให้มีความ ตึงเครียดทางด้านการเมืองเพิ่มมากขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้คาดการณ์เรื่องของความรุนแรง ที่จะเกิดขึ้นจากประเด็นดังกล่าวเพียงแต่ว่าความตึงเครียดคงมีเพิ่มขึ้นถ้ามีการออกหมายจับออกมาแล้วมีการดำเนินการจับจริงนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นทางด้านการเมืองที่ยังต้องรอการคลี่คลายอยู่นะคะเพราะฉะนั้นภาพโดยรวมเนี่ยถึงแม้ว่าบรรยากาศการลงทุนภายนอกในช่วงที่เราปิดทำการไปเนี่ยค่อนข้างจะอิงทางด้านเชิงบวกนะคะหลายตลาดปรับขึ้นค่อนข้างดีทีเดียวนะคะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการเปิดทำการขึ้นมาอีกวันหนึ่งก็ควรจะต้องมีการบวกชดเชยในช่วงที่เราหยุดนะคะแต่เรามองอานิสงส์ตรงนี้เราคงได้รับค่อนข้างน้อยนะคะเพราะเรามีประเด็นทางด้านการเมืองที่ครอบงำตลาดอยู่นะคะทำให้มองว่าภาพโดยรวมตลาดน่าจะยังคงอยู่ในภาวะของความซบเซาอยู่ในกรอบต่อเนื่องขยับไปไหนไม่ได้ไกลนะคะกรอบวันนี้เรามอง 1370 1385 นะคะมองที่ 1370 เป็นสำคัญนะคะถ้ายังคงหลุดต่อเนื่องเนี่ยเรามอง base case ของเรา downside อยู่ที่ 1340 นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ถอยรอดูสถานการณ์อีกรอบนึงก่อนนะคะในช่วงนี้เนี่ยการเทรดหุ้นในระยะสั้นยังคงเน้นความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะจาก ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อทางด้านการเมืองนะคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตคงไว้ที่ 25% นะคะ Bland BWG ยังคงรอ Take Profit อยู่นะคะวันนี้เพิ่มตัวสามารถเข้ามาเทรดนะคะตัวประกาศตัวงบออกมาถือว่ากำไรไตรมาสที่ 1 ออกมาดีกว่าคาดเล็กน้อยนะคะยังคงเติบโตได้ดีแล้วก็ในส่วนของบริษัทลูก OTO ก็มีการเตรียมเรื่องของการเข้าตลาดด้วยนะคะในช่วงเดือนนี้ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะวันนี้นำเสนอหุ้นเข้า3ตัวนะคะตัวแรกคือ AUCT นะคะก็กำไรในไตรมาสที่ 1 เพิ่มขึ้นสูงถึง 33.6% Q on Q 452.9% Year on Year นะคะโดยได้ประโยชน์จากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาทำให้มีรถถูกยึดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการประมูลเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยแผนเปิดสาขาแล้วก็รวมไปถึงจำนวน การเพิ่มจำนวนรอบของการประมูลนับเป็นปัจจัยสนับสนุนเช่นกันนะคะราคาพื้นฐานปรับขึ้นมาที่ 5.30 บาทนะคะ PE ที่ 15 เท่านะคะให้เข้าซื้อที่ 4.26 บาทเราทำกำไร 4.50 บาทตัดขาดทุน 4.05 บาทนะคะตัวที่2คือตัว Mac Group นะคะก็ยอดขายไตรมาสที่ 1 ยังคง โตได้ดีต่อเนื่องนะคะอยู่ที่ 27.13% year on year นะคะได้รับอานิสงส์จาก 3 รายการหลักก็คือ 1 ก็คือการขยายจุดจำหน่ายเพิ่ม 35 จุดนะคะ 2 ก็คือการนำเสนอสินค้าแบรนด์ใหม่นะคะแล้วก็ 3 ก็คือการควบรวมผลการดำเนินงานของ Time Deco เต็มไตรมาสนะคะส่งผลให้กำไรสุทธิเนี่ยโตอยู่ที่มาอยู่ที่ 206.65 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 14.36% year on year นะคะให้เข้าซื้อ 16.3 นะคะเราทำกำไร 17.1 นะคะแล้วตัดขาดทุนที่ 15.8 ตัว ที่3นะคะคือสามารถนะคะอย่างที่กล่าวในข้างต้นนะคะเรื่องของกำไรไตรมาสที่1ที่โตได้ค่อนข้างดีจาก การขายสมาร์ทโฟนที่มีมากขึ้นนะคะระดับ margin ก็สูงขึ้นด้วยนะคะการรับรู้งานวางระบบของ Samtel ก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะคะอีกอันนึงก็คือเป็นประเด็นในระยะสั้นที่รออยู่นะคะเรื่องของการบริษัทลูก OTO เข้าตลาดนะคะซึ่งผู้ถือหุ้นสามารถจะได้รับสิทธิ์จองซื้อ 50.3165 ต่อ 1 หุ้น OTO นะคะราคา 5.40 บาทนะคะให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะรอทำกำไร 21 บาทตัดขาดทุน 19บาท20นะคะ ส่วนอัปเดตตัวอื่นในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามี Take Profit ออกไป 2 ตัวนะคะ คือตัว Better World Green นะคะ แล้วก็ตัวบางจากนะคะ ส่วนตัว SPCG ที่นำเสนอเข้าไปก็ซื้อไม่ได้นะคะ ในส่วนของตัวอื่นก็คือ FVC นะคะ E4L BGH BLAND KBank PTGC ยังคงให้ถือต่อรอทำกำไรนะคะ สุดท้ายนะคะในเรื่องของหุ้น SBL นะคะ ตัว Short Sell การบินไทยยังให้ถือสถานะรอ Take Profit อยู่ที่ 12.50 บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้น